แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ใช่เส้นทางของคุณยัง เส้นทางตอนนี้นะคะ มองว่ามันเป็นสิ่งที่ใช่ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลง ต้องผ่านช่วงเวลาที่คุณจะต้องพักเบรกจากตัวตนเก่าๆ สู่การเปลี่ยนแปลงไปเป็นตัวตนใหม่ที่ใช่กว่า อะไรที่คุณเศร้าขอให้ลืมไปค่ะ ช่วงเวลานี้จะเข้าสู่ความมั่นคง และโชคชะตาแห่งความศรัทธา การเปลี่ยนแปลง ไปสู่ชีวิตที่ปรารถนา อย่าให้อะไรมาเป็นกำแพงขวางกั้นคุณนะคะ ให้เลือกความรัก แล้วปาฏิหาริย์จะบังเกิด ทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่ใช่ ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความรัก ความศรัทธา และเชื่อมั่นว่าตัวคุณนั้นมีศักยภาพในการทำสิ่งเหล่านั้นได้อย่างแน่นอน เติมใจของคุณให้เต็มนะคะ เหมือนกับการเติมน้ำมันให้กับรถก่อนออกเดินทางในระยะไกล การเปลี่ยนแปลงตรงนี้เชื่อว่าเปลี่ยนที่ใจ เปลี่ยนที่ความคิด เปลี่ยนที่ทัศนคติ แล้วชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ใช่อย่างไวมากขึ้นกว่าเดิม หากต้องการดูดวงส่วนตัวทักทายกันมานะคะ สวัสดีค่ะ